ย่างตลาดสดบางแคเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ โอ้โลละสี่สิบสี่สิบโอ้แบบเดียวกันเลยไม่เอา นี่ไงปลาอย่าบน แม่นบ่แม่น เออ เส้นข่อยอยู่ไส ข่อยสิมาซื้อเอาเส้น ไอ้หมี่เตี๋ยวอ่ะเส้นเหลืองๆอ่ะ
มีตัว
เออ มีไหม ไหนไหนเออเอาสองห่อ ห่อจักบาท
ห่อสามห้าจ้า
เออสองห่อ
อย่างเดียวเหรอจ๊ะ
จ้า จ้ะ มีขิง อาด มะเขือ คืองามแท้ราคา ไม่เอาแครอท
สามสิบครับ
แครอท เอากะหล่ำหัวหนึ่ง
อะไร
อะไรก็ได้ สามสิบ ไปรถ ขอบคุณค่ะ เออ อือ โอ้ผัก ลำไยโลละเจ็ดสิบ ยังไม่ได้ปลาทูน้องแมวเลย ไม่ใส่ไก่เลยเนาะ เอาเนื้อ ร้านเนื้อนั่นเนี่ยโอ้โห ซื้อปลาทูให้มาก่อน แล้วค่อยซื้อปลาไปปล่อย ปล่อยชีวิต ปลาทูปลาทู เออ อาสู
ยี่สิบยี่สิบ ห้าบาทเลยครับ
สิบห้าบาท
ยี่สิบตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวตัวใหญ่ยี่สิบนี่สิบห้าบาท อันนี้แหละให้น้องแมว อืม เท่าไหร่แล้ว
ห้า
ห้าเป็นเท่าไหร่อ่ะ
เจ็ดห้า
เจ็ดสิบห้า เออ ร้อยหนึ่งได้ไหมแบบเนี้ย อืม ยี่สิบบาท อ่า อ่าขอบคุณค่ะ น้ำพริกแกงแกงไตปลา โอ้กะปิ ไปซื้อกะปิหน่อยค่ะ อะไรอร่อยไม่ไปตำกินเองอันนี้เหรอ ขายยังไงอ่ะ ไม่เอาถึงหรอก <laughs> เอายี่สิบได้ไหม โอเค แล้วแกงไตปลามีไหมคะ เออเอาด้วย ขายยังไงขายเหมือนกันหมอ
ราคาเดียวกันเลย
เอาเลยอย่างละยี่สิบ
ยี่สิบเหรอ
ค่ะ ทำหม้อหนึ่งขึ้นมาอร่อยอร่อย ทุกคน ค่ะ พริกแกงหอม ค่ะ